สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเล่น Random กับ เอฟ กันนะคะ ในหัวข้อ ข้อความที่ลอยมาตามลมนะคะ วันนี้เริ่มต้นเป็นบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่สำรับเดียวนะคะ สำรับนี้ค่ะ The Prisma Vision Tarot นะคะ มาเลือกไพ่ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะอ่านทีเดียวนะคะ สิบห้าใบ <laughs> โอเค ทีนี้ดูไพ่ Oracle ด้วยนะคะเรียบร้อยค่ะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ จะได้อะไรนะ ข้อความนี้ Chariot Seven of Chalice เจ็ดถ้วยนะคะ Six of Swords Hierophant ตอนนี้ ฉันกำลัง พยายาม เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ฉันมีความฝันมากมายอยู่ในห้วงแห่งความคิด ฉันมีแผนการมากมายวางเอาไว้ในจินตนาการ ฉันอยากจะเป็นคนดีของเธอ ฉันอยากจะเป็นคนที่เธอวางใจ ฉันอยากจะเป็นคนที่เธอไว้ใจอีกครั้งหนึ่ง ฉันมีความฝันนั้นว่า อนาคต ถ้าเธอเมตตา ฉันคงจะได้รับโอกาสจากเธออีกครั้งหนึ่ง ห้าถ้วย ราชาถือไม้เท้า The Lover Wheel of Fortune ฉันรู้แล้วว่า การที่โชคชะตากันฉันออกให้ห่างเธอ มันเป็นเพราะว่าเธอไม่สมควรจะต้องเจอเรื่องที่จะต้องทุกข์ใจในชีวิตของฉัน ฉันรู้แล้วว่าถ้าฉันอยากจะมีเธอในชีวิต ฉันจะต้องพัฒนาตัวเอง ให้เพียงพอที่โชคชะตาจะวางใจมอบเธอมาให้ฉันอีกครั้งหนึ่ง และฉันอยากบอกเหลือเกินว่าฉันรักเธอ เธอคือคนที่ฉันรัก Justice เก้าไม่เก้าดาบ Death สามถ้วย ฉันรู้ ฉันรู้ดีว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันเพียงพอและมันคู่ควรที่จะทำให้เธอตัดฉันออกไปจากหัวใจ ฉันเข้าใจดี ว่าสิ่งที่ฉันทำกับเธอในอดีต มันคู่ควรแล้วที่ฉันจะต้องสูญเสียเธอไป แต่ฉันก็อดเห็นแก่ตัวไม่ได้ที่อยากจะเรียกร้องเธอกลับคืน เธอรู้หรือเปล่า เธอรู้บ้างไหม ช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากมายจริงๆจากดวงใจนั้น คือช่วงเวลาที่ฉันได้มีเธอ Queen of Swords The Fool High Priestess ฉันเสียใจจริงๆเลย ที่เคย ที่เคยไม่ได้ดูแลเธอ ที่เคยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอในช่วงเวลาที่เธอต้องการ จนกระทั่งเธอตัดฉันออกไปจากชีวิต ในเวลานี้ เธอคงจะไม่มีฉันอยู่ในหัวใจแล้วใช่หรือไม่ เป็นสิ่งที่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน แม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเธอจะบ่งบอกว่าเธอ move on ไปจากฉันแล้ว แต่ก็เป็นฉันเองที่ยังอยู่กับความทรงจำเดิมๆ ที่เธอเคยแสนดี เสมอเลยนะคะ Enchantment Enlightenment สิ Enlightenment ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วว่า เธอคือใคร Your higher self ฉันรู้แล้วว่า ดวงใจของเธอนั้นมีพลังยิ่งใหญ่ และฉันรู้แล้วว่าทำไมณตอนนั้นฉันถึงมองไม่เห็น มันเป็นเพราะว่าเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า มันเป็นเพราะว่า ฉันไม่อาจที่จะอยู่ตรงนั้นกับเธอได้ ถ้าหากฉันยังไม่พัฒนา ถ้าหากฉันยังไม่พัฒนาตัวเองให้คู่ควร The Tower เธอดูเหมือนเป็นคนที่อยู่บนยอดหอคอย และฉันก็ยังรู้สึกว่า อยากจะได้เข้าไปอยู่กลางใจของเธออีกครั้ง อยากจะได้โอกาสนั้นอีกครั้ง และภักดีในแบบที่เธอไม่จำเป็นต้องร้องขอเลย ในอดีตฉันวิ่งหนีเธอ ยิ่งเธอพยายามเพื่อฉันมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งวิ่งหนีเธอ ยิ่งเธอพยายามผูกมัด และอยากจะเป็นคนที่ได้อยู่ในโลกของฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งผลักไสเธอ แต่มาในเวลานี้ เมื่อเธอเป็นฝ่าย ผลักไสฉันออกจากชีวิต ไม่ได้แสนดีกับฉันอีกต่อไป ไม่ได้คิดว่าฉันเป็นคนสำคัญอีกต่อไป ไม่ได้แคร์ฉันอีกต่อไป และเธอรู้ตัวแล้วว่าเธอคู่ควรกับสิ่งใด ฉันกลับเป็นฝ่าย อยากเดินมาอยู่ตรงหน้าเธอ อยากเดินมาอยู่ตรงหน้าเธอ หยุดอยู่ตรงนี้พักดีและไม่ไปไหน อยากจะให้เธอเป็นเจ้าของดวงใจ และอยากมีเธอเป็นโลกทั้งใบตลอดกาล ฉันได้เรียนรู้จากอดีตแล้ว Learn from past ฉันได้เรียนรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันยังไม่คู่ควรณเวลานั้น ถ้าหากฉันอยากได้เธอคืนมา ฉันจะต้องเกิดใหม่ <laughs> Harry Bird Harry Bird is accurate ตีความอีกทางหนึ่งด้วยนะคะว่า ถ้าฉันอยากได้เธอคืนมา ฉันจะต้องเติบโต เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ให้ความสำคัญกับเธอในแบบที่เธอคู่ควร รักดูแลและเอาใจใส่เธอ แบบที่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้ แบบที่ทำให้เธอสามารถยืนอยู่ตรงนี้ อย่างภาคภูมิใจในคุณค่าของตัวเองได้ เธอถึงจะไม่ไปไหน และฉันเข้าใจแล้วได้เรียนรู้แล้วว่า ฉันหลงผิดไป ประเมิน ประเมิน ดวงใจของตัวเองผิดไป ว่าจะไม่มีวันรักเธอ ข้อความที่ฉันฝากลมลอยมาให้เธอได้รู้คือ ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอคือใคร นะคะ เพื่อนๆชาว ชาวแรนดอมคลิปนี้ <laughs> สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกๆคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมดู Pick a Card นะคะ พรุ่งนี้เอฟจะลงให้ช่วงเช้าเลยค่ะ สัญญา ขอให้เพื่อนๆหลับฝันดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ